เห็นไหมล่ะเปียกน้ำ
ฮะใช่
ตึกละพึ่งเลย
กนุยอย่าหาบ่อยตลอดเลย น่ารักกันวะ
เป็นแล้ว
อ่ะเจอกันยามบ่ายครับ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว ช่างเจก็ลุยงานต่อแล้ว เย็นแน่นอนครับ เพราะว่างานเยอะครับ วิ่งซ้ายวิ่งขวาเลยช่างเจ ตอนนี้ช่างเจก็คือตัด จาก คอตรงนี้เลยครับ เพื่อที่จะเอาให้ ท่อพักนี่ขยับเข้ามาหน้าที่สุดเลย ไอ้สาเหตุที่ขยับมาหน้าที่สุดก็คือว่า
มันเกี่ยวอะไรนะนี่ไม่ตัด
นี่ ถ่ายคลิปปึ๊บโทรศัพท์เข้าเลย
นี่ไฟไปเกี่ยวอะไรนะนั่นน่ะ
เฮ้ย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 
เปลวไฟดูดีๆนะเปลวไฟอ่ะ
ถอยหน่อยถอยหน่อย อ่าพอ เฮ้ยอย่าสั่นดิมือ ไม่ได้ถอนบ่
ฮะ จับรถเข็นมาดิ
คืออะไรวะ
สายมันทับอยู่ เร็วหน่อยเออมาถึงแล้ว
นึกว่าจะเชื่อมไฟฟ้าตรงนี้ อ๋อเชื่อมนี่ไม่ต้องใช้น้ำยาเนาะ โอ้โห เหล็กละลาย จับหากันเลยครับ
เป็นไงพี่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ดีไหมพี่
ฮะ
ดีไหมเดี๋ยวดู ดีแล้วเนาะ
เสมอถังลมเลย
เนาะ โอเคนะ
ไหน
ลบไอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อย
อู้
ฮะ
ไม่เนี่ยเอาออกข้างหน่อยให้มันลบไอ้ที่ถ่ายน้ำมันเกียร์
อืม พอดีเลยนะนะพี่นะ
อืม
เสมอถังลมพอดี
ถ้าจมก็ต้องติดท่อก่อนเลย โอ้ไม่ติดหรอก
คานก่อน
ติดคาน เสร็จแล้วบ่รถกระบะ
ยัง
หรืออะไร
เลือดท่านไทยอ่ะครับ
เห็นมาตั้งแต่เช้า
ฮะ พูดถึงรันเธอคันนี้คันยุ่งจ้างที่เราเซ็งเลย เดี๋ยวให้เต็มเสร็จให้อามทำขายยึดโตเดี๋ยวทำคันนู้นให้เสร็จ
ทำอีกร้านด้วยพี่
โอ้ตัวนี้ทำขายยึดข้างหน้าจะพักก่อน
อาม
หน้าป้อมหน้าหลัง
ขันน็อต
ขัดน็อต
เองอ่ะ
มีหน้าที่ขันน็อตอย่างเดียว
อืม ไหนทำขายึดตรงไหน เดี๋ยวไฟลนไปใส่ที่ตาได้ยังไง จังหวะนี้พอดีครับ ไม่ต้องวนครับยิงยาวไปข้างหลังเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไป สามชาหน่อยสามชา สามชา สามชา <laughs> เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งคันครับ โอ้ สวยเลย แต่ผมไม่ชอบหรอกครับแบบนี้ สีขาวมันดูไม่สวย มันต้องเป็นสเตนเลสครับ โอ้รถนี้ทรงยาวดีมากเลย โล่งแล้วโล่งแล้วเหลือกระบะคันนี้คันเดียว แล้วก็มารุมคันนี้แล้วครับ ผมมาที่หลังครับ จะลัดคิวเขาก็ไม่ได้ครับ ต้องทำตามคิว รถกระบะนี่มาตั้งแต่เช้าผมมาก็เห็นอยู่นี่แล้ว ก็ยังไม่เสร็จอีก
ทาง
ทำอะไร
เป็นทาง ถ้าเกิดถ้าเกิดโอนก่อนก็เสียไปแปดร้อยเลย เราก็สวย เราแต่มันขึ้นเกินไงเรา
โตโตบานบานเหล็กสองรูให้เต็ม
อามทำอะไรอาม
ทำขายึด
นี้
ขายึด
มันเอาไอ้สองสาม เดี๋ยวต้องมัดตัดตรงนี้เลย
นี่ อย่าใครสอนแบบนั้น ใครสอน ฮะ ทำเอง
ขายกะ ขายกะ
อันนี้ทำอะไร อ๋อ รถคันไหน
ยาวกี่เซนพี่เจ สั้นๆพอพอเชื่อมได้
ทำไมต้องผสมเหล็ก
วัด
ทำไมต้องผสมเหล็ก
ไม่ก็เขาเอาเลสข้างหลังไงแต่ใช่
อ๋อ
ข้างหน้ามัน
เออ ตีกรวยอ่ะ กรวยเหล็กกับกรวยเหล็ก มันดังต่างกันป่ะ
เหล็กมันดังดีกว่า
ฮะ
เหล็กมันดังดีกว่า
มันดังใหญ่ป่ะ โอ้
แต่เหล็กมันตียากเหรอ
นี่
เหล็กมันเชื่อมยาก
อ๋อ
ถ้าเหล็กมันต้องทำหน้าแป้นใหม่เป็นหน้าแป้นเหล็ก
บอก
แต่ถ้าหน้าแป้นเหล็กโล มันเชื่อมกับเหล็กยาก
เดี๋ยวเอาคันนั้นมาตีกรวยใหม่แล้ว
ตรงไหน
เทเลอร์
อ๋อ
มันดังแหลม ถ้าเหล็กมันดังแหลมไหม
ดังเลย เปลี่ยนแป้นเลย
ฮะ
เปลี่ยนแป้นเลย
แป้นไหน
แป้นโคมันอะ เปลี่ยนแต่แป้นโคได้เลยแล้วตีเหล็กได้
นี่
เพราะว่าพวกนั้นมันเป็นเหล็กโลแล้วมันเป็นเหล็กเหล็กเหนียวเหล็กโล
อ่า
ผสมผสมกันนั่นแหละ แล้วพอเราเอาเหล็กไปเชื่อมมันแตก
อ๋อ
มันต้องเป็นเหล็กไปผสมเชื่อมเลย
เปลี่ยนแป้นอยู่นี่ได้
ครับ
ทำแป้นใหม่
จะต้องทำแป้นใหม่
อ๋อ มันจะดังใหญ่กว่าเดิมบ่ ถ้าเหล็ก
มันก็นิดเดียวมันไม่เยอะเท่าไหร่แล้วมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเร็วอาม เร็วๆหน่อย อยากกลับบ้านแล้ว
เร่งเลย
นั่งกดดันมาเลย
ยูยอนทำคายึดไม่ให้แต่
ฮะ
แต่ยูยอนคันรถ
อืม ดูมันเจาะ มันเจาะ
แต่รถเป็นหลังอื่นเลย
มันเจาะรูหนึ่งใช้เวลาประมาณสองนาทีอ่ะ
มันเนี่ยคู่หูที่พวกเราเอ้ยพระเอกเนอะ
<laughs>
ติดลานคือคู่หูเก
คุยสาวตรงไหนแล้ว
ครับ
คุยสาวตรงไหนอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มีบ่ ไม่ได้เล่นเฟซบ่
แต่ไม่ค่อยสุงสิงกับเรื่องแบบนี้เท่าเท่า
ทำไมอ่ะไอ้กินเหล้าไหม ไม่กิน โอ้หาแต่เงินอย่างเดียวเลย
เหล้าอะกินครับแต่กินไม่เยอะ
กินไม่เยอะ โอ้ คืออยู่เองอะ รับรับพนักงานอีกไหมช่างเจ เดี๋ยวจะให้วัยรุ่นมาทำงานอยู่นี่
วัยรุ่นนะพระเอก
อืม
พระเอกบ้านกรวด
ถ้ามันมาแล้วมันสายความเด้
<laughs>
สายความสายคุย
ไปไหนวันนี้ไม่เห็นมาด้วย
อยู่บ้านนั่นแหละไม่ได้ชวนมา อยู่กันนู่นแหละ อามน้อย สิทธิ์ ช่างเจครับ วันนี้ ฉายาเขาอามคันน็อต นี่ก็คันน็อตอีกแล้วครับกำลังคันน็อตอยู่ ทำขาจับ เฮ้ยดูดีๆเด้อ เอ้ยจับน็อตตรงนั้นบ่
ครับ มีที่เดียว
รถดินด่วนหรือเปล่าเนี่ย มาทำท่อหรือเปล่าครับ โอ้ ทำอะไร
ไร
สมัยพรุนครับ
ไหน โอ้พอไหมนี่
ต้มไก่ต้มไก่
ฮะ พอไหม
หมดต้นแล้วครับ
ฮะ ไม่ไม่เอาไปทั้งต้นเลย โอ้จับไปนั่นเหรอ เฮ้ยเอายางมาใส่ด้วยอาม ใส่ยางด้วยเด้อ เนี่ยใส่ยางทางเนี้ย เนี่ย <coughs> ฮะ งานเข้าแล้วอาม ตัดเหล็กมาสั้นอีก โอ้ ตายเลย ต้องไปตัดขาจับตัวนี้มาใหม่ครับสั้นเกินไป เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ก็นู่นแหละเย็นๆนั่นแหละพอดีแหละ กลับไป ไอ ผูกแขนต่อแต้มเย็นๆนั่นแหละ